อันนี้จะเป็น part ของสารละลายนะครับเนาะก่อนหน้าเราจะเป็นพวกโมเลกุลกับอะตอม ก่อนหน้าจะเป็นพวกสารบริสุทธิ์นะครับ ก็คือเรื่องธาตุและสารประกอบเนาะเราก็จะเรียนพวกโมลนะพวกสูตรสารประกอบต่างๆ มวลอะตอมนะครับนะ พวกมวลโมเลกุลนะครับ คราวนี้ เรามาดูนะครับว่าสารละลายคืออะไรนะครับนะ สารละลายเนี่ยก็คือสารเนื้อเดียวที่ไม่บริสุทธิ์นะครับ องค์ประกอบประกอบของสารละลายจะมี สอง ชนิดนะครับ ก็คือตัวทำละลายกับตัวละลายนะครับ เมื่อก่อนตัวละลายเขาจะเรียกว่าตัวถูกละลาย แต่ปัจจุบันเขาลดเหลือแค่คำว่าตัวละลายหรือว่า solute นะครับ สารละลายมีสาม สาม สามสถานะนะจำไว้นะ สารละลายมี สาม สถานะถูกไหมของแข็งของเหลวแก๊สมีหมดนะครับ แต่พวกเราอาจจะถูกแบบยึดติดมาว่าสารละลายเนี่ยเวลาครูยกตัวอย่างก็จะเป็นพวกน้ำเกลือ
เปลี่ยนสี
น้ำปลา น้ำเชื่อมอะไรเงี้ย เราก็จะมองว่าสารละลายเนี่ยมันมีสถานะแค่ของเหลวนะครับ จริงๆสารละลายมี สาม สถานะนะครับนะจงยกตัวอย่างสสารละลายที่เป็นของแข็งสิ
สารละลายที่เป็นของแข็งน้ำตาลครับ
อืม ไม่ใช่น้ำตาลไม่ใช่
เอย อ๋อสารละลายไอไอหน้าครับ
เออ นาคก็ใช่ถูกไหมนาคมันเกิดจากอะไรนะ ทองคำกับทองแดงป่ะ
ทองทองกับไม่รู้ครับจำไม่ได้
จำจำไม่ได้ นาคนั่นแหละ
ทองเหลืองทองเหลืองทองเหลือง
เออ ทองเหลืองก็ใช่เนาะ คราวนี้
มันแบบกลมกลมกลมหัว
ทำไม มันไม่ มันไม่บริสุทธิ์ ยกตัวอย่างง่ายๆ น้ำเกลือ น้ำเกลือเกิดจากอะไร
น้ำกับเกลือ
น้ำผสมเกลือ น้ำเป็นสารประกอบ เป็นสารบริสุทธิ์ถูกไหม เกลือก็เป็นสารประกอบ เป็นสารบริสุทธิ์ แต่พอเอาเกลือกับน้ำผสมกัน เราเราต้องนึกภาพเนาะ น้ำก็เหมือนโดนเกลือเข้ามาปน เกลือก็เหมือนโดนน้ำเข้ามาปน มันก็เลยกลายเป็นสารที่ทำไม ไม่บริสุทธิ์นะครับ สารละลายเราจะให้ความสำคัญมากที่สุดกับตัวละลาย จำไว้เสมอนะ เราจะให้ความสำคัญมากที่สุดกับตัวละลาย หรือว่าตัวถูกละลายนะครับนะ แล้วเมื่อสารละลายผสมกันเนี่ยนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นครับนะ เมื่อสารละลายผสมกันปุ๊บเนี่ยเขาเขาก็จะบอกได้ว่ามวลของสารละลายเนี่ยก็เกิดจากมวลของตัวทำละลาย บวกด้วยมวลตัวถูกละลาย หรือว่ามวลตัวละลายนะครับ ส่วนปริมาตรสารละลายก็อนุโลม อนุโลมให้ว่าปริมาตรสารละลายเกิดจากอะไร ปริมาตรตัวทำบวกด้วยปริมาตรตัวถูกนะครับ ปริมาตรตัวทำบวกด้วยปริมาตรตัวถูกนะครับนะ อันนี้ก็คืออนุโลมนะ เราถือว่าปริมาตรสารละลายเกิดจากปริมาตรตัวทำกับปริมาตรตัวถูกหรือปริมาตรตัวละลายผสมกันนะครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยปริมาตรสารละลายเนี่ยมันอาจจะไม่แบบไม่เป็นไปตามนี้เป๊ะนะครับ แต่มวลมวลจะเป็นไปตามนี้ก็คือมวลสารละลายเกิดจากมวลตัวทำละลายบวกมวลตัวถูกละลายนะครับ อ่ะอย่างที่บอกพี่บอกเราเมื่อกี้เนี่ย เวลาพูดถึงเรื่องสารละลายเราให้ความสำคัญกับตัวไหนตัวถูกหรือว่าตัวทำตัวถูกหรือว่าตัวตัวละลายนะครับเนาะแล้วเทอมไหนที่จะบอกถึง ความสำคัญ ความสำคัญของตัวละลายหรือว่าตัวถูกละลาย สิ่งที่จะบอกความสำคัญของตัวละลายหรือว่าตัวถูกละลายเนี่ยก็คือความเข้มข้นนะครับ ความเข้มข้นหรือว่า concentration นะครับนะ ความเข้มข้นคืออะไร ความเข้มข้นคือ ค่าที่แสดงถึงปริมาณตัวละลายทุกคนดูดีๆนะ มันมองสองแบบนะ ตัวละลายที่อยู่ในตัวทำละลาย หรือในสารละลายนั้นนะครับ เอาใหม่นะ ความเข้มข้นเป็นค่าที่แสดงถึงปริมาณตัวละลายนะ ที่อยู่ในตัวทำละลาย หรืออยู่ในสารละลายนั้น มองสองแบบนะ มองสองแบบนะ อันนี้สำคัญนะสำคัญมากๆนะ นะครับ ความเข้มข้นบอกถึงปริมาณตัวละลายที่อยู่ในตัวทำนะ แบบแรก ตัวละลายในตัวทำหรือแบบที่สองตัวละลายในสารละลาย อันนี้เขาจะเรียกว่าความเข้มข้นนะครับ พิจารณารูปต่อไปนี้นะครับ พิจารณารูปต่อไปนี้ สมมุติว่าในกรอบตรงนี้เนี่ยพี่นะครับ ให้สาร A กับสาร B เนี่ยผสมกันอยู่ถูกไหมให้สาร A กับสาร B ผสมกันอยู่นะครับ โดยที่ A เนี่ยแทนโมเลกุลตัวทำละลาย A มี สิบสอง โมเลกุลนะครับ B แทนโมเลกุลตัวทำละลาย หรือว่าตัวละลาย เอ้ย B แทนโมเลกุลตัวถูกละลาย หรือว่าตัวละลายนะ มี แปด โมเลกุลนะครับ เวลาเขาเรียกชื่อสารละลาย มักจะเรียกชื่อตามชนิดตัวละลาย เช่นในนี้ B เป็นตัวละลาย เราก็จะเรียกสารละลายนี้ว่าสารละลาย B นะ เราจะเรียกสารละลายนี้ว่าสารละลาย B นะครับ อย่างที่บอกนะความความความเข้มข้นเรามองกี่แบบนะสองแบบนะครับ ความเข้มข้นเรามองสองแบบก็คือตัวถูกในสารละลายกับตัวถูกในไหน ในตัวทำนะครับ ตัวถูกในสารละลายนะครับเนาะกับตัวถูกในตัวทำดังนั้นความเข้มข้นแบบแรก ถ้าพี่มอง B อย่าลืมนะตอนนี้เราให้ความสำคัญกับ B เพราะ B เป็นตัวอะไร ตัวละลาย ถูกไหมดังนั้นความเข้มข้นก็ต้องกล่าวถึงของ B ความเข้มข้นของ B เมื่อเทียบกับสารละลาย หรือมอง B ในสารละลายก็จะเป็น แปดในยี่สิบนึกออกไหมแปดในยี่สิบ ขณะที่เมื่อเทียบกับตัวทำละลายก็เป็น แปดต่อสิบสอง อ่ะในฐานะที่เรียนเรื่องสารละลายมาละพวกเรา การมองแบบตัวละลายในตัวโทษทีตัวละลายในสารสารสารละลายเนี่ยความเข้มข้นมีกี่แบบ มีกี่แบบอะไรบ้างลองลองยกตัวอย่างสิ
โมล่า
เรียนมาแล้ว
โมแล้ว
มีโมล่ามีอะไรอีก
โมแล้ว
โมแลไม่ใช่
ร้อยละ
โมล่ามีร้อยละ แค่นั้นอะ พี พี เอ็ม พี พี บี มีสี่แบบ แต่ถ้าโมแลโมแลจะเป็นตัวถูกในตัวทำ โมแลจะเป็นตัวถูกในตัวทำแต่ถ้าให้จำไว้เสมอ หน่วยที่มองตัวถูกในตัวทำมีแค่อันเดียวคือโมอะไร โมแลนอกนั้นจะเป็นตัวถูกในสารละลายหมด นะดังนั้นการมอง B ใน A B ใน A มีแค่แบบเดียวคือโมอะไรโมแลแต่ถ้า B ใน A บวก B ก็ตั้งแต่อะไรโมล่าเปอร์เซ็นต์ พี พี เอ็ม พี พี บี และถ้าใครเข้าใจเปอร์เซ็นต์ พี พี เอ็ม กับ พี พี บี ก็จะตามมา ถามว่าถ้าเข้าใจความหมายเปอร์เซ็นต์ปุ๊บถามว่าต้องเข้าใจต้องเอ่อต้องจำของ พี พี เอ็ม พี บี ไม่ต้องจำ เพราะว่าร้อยละ มองตัวถูก ในสารละลายหนึ่งร้อย พี พี เอ็ม มองตัวถูกในสารละลายหนึ่งล้าน พี พี บี มองตัวถูกในสารละลายพันล้าน จบละแค่นั้นเองนะเรื่องนี้ ไม่ได้ยากถ้าเข้าใจหนึ่งแบ่งให้เป็นว่า เวลาโจทย์ให้มาเนี่ยความเข้มข้นเป็นหน่วยไหน ตัวถูกในตัวทำหรือตัวถูกในสารละลาย นะแค่นั้นน่ะจบ ไม่มีอะไรเลยถามว่าสูตรมีไหมมีเรื่องนี้ก็มีถามว่าเทียบไหมมีให้สองแบบเลยนะครับนั้นถ้าใครถนัดอันไหนก็ใช้อันนั้นนะครับแต่ว่าแบบแรกๆเนี่ยที่เป็นกระจายโมลตรงนั้นน่ะพี่ยังคง concept ว่าก็ยังคงให้ให้แบบเทียบเป็นส่วนใหญ่นะเพราะว่าเราจะได้มองเป็นเนาะ เพราะอะไรรู้ไหมเราจะเห็นประโยชน์ตอนกลับมาเรียนปริมาณสารอีกครั้งตอนอ่ามหกเนี่ยเพราะว่าพอขึ้นไปมหกปุ๊บเนี่ยเอ่อมันจะมีคือเขาเรียกว่าอะไรสมองมันจะมีการจัดเรียงระเบียบมากขึ้นนะอันนี้อันนี้เป็นเป็นมาหลายรุ่นละเป็นมาหลายรุ่นคือสังเกตดูเนาะแรกๆเนี่ยตอนเรียนปริมาณสารเนี่ยเทียบอย่างที่กระจายอ่ะมันไม่เข้าใจแต่พอมาเรียนมหกปุ๊บเนี่ยมหกแล้วมาทวนใหม่เนี่ยมันไปเร็วมากนะนั้นพี่เอ่อพี่พี่หวังผลลัพธ์ตรงนี้มากกว่าผลลัพธ์ตอนที่แบบสอบเข้ามหาลัยมากกว่าผลลัพธ์ที่จะเอาไปใช้ในในห้องเรียนเพราะในห้องเรียนเนี่ยพี่ไม่ค่อยหวังอะไรเท่าไหร่นะครับนะ ยิ่งขึ้นมห้านะ เดี๋ยวรู้เองนะ อ่ะโอเคนะครับเนาะในการเรียกชื่อสารละลายอย่างกับ พี่สอนไปละว่าในการเรียกชื่อสารละลายเนี่ยเราก็จะเรียกตามชนิดอะไรตัวอะไรตัวละลายหรือว่าตัวถูกถูกละลายถูกไหม คราวนี้ปกติสารละลายไหนที่ไม่ได้ระบุชนิดตัวทำละลาย เราจะถือว่าน้ำเป็นตัวทำละลาย แล้วจะรู้ได้ไงว่าข้อสอบอันไหน นะครับ หรือสารไหนที่เป็นสารละลายที่มีน้ำเป็นตัวทำละลายก็นี่ไง ถ้าเราเจอตรงนี้คำว่า เอ คิว เอ คิว หมายถึง aqueous aqueous ก็คือหมายถึงสารละลายที่มีน้ำเป็นตัวทำละลาย นะ เช่นเราเจอ NaCl เอ คิว หมายความว่าในนี้จะมีอะไร มีน้ำกับ NaCl ทำไม ผสมกันอยู่ถูกไหม ซึ่งสุดท้ายก็จะได้เป็นอะไร เป็นตัวของ อ่าสารละลาย NaCl นะครับ แล้วถ้าพี่เขียนตัวนี้ล่ะ หมายความว่าไง
บอกอาจารย์ไปแล้ว
อ่ะ อันนี้หมายความว่าไง NaCl ที่เป็น L ตรงนี้หมายความว่าไง ต่างจาก NaCl ที่เป็น เอ คิว ยังไง
NaCl
นาว นาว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 
แบบข้างล่างมันเป็นสาร ประกอบ
เออ มันเป็นสารประกอบ ถูกต้อง มันเป็นสารบริสุทธิ์ถูกไหม NaCl L ตรงเนี้ยคือเกลือที่หลอมเหลว เราเอาเกลือที่เป็นเกลือเม็ดไปให้ความร้อนสูงหลักพันองศา แล้วกลายเป็นอะไร กลายเป็นของเหลวถูกไหม NaCl ที่เป็น L หรือ liquid ตรงเนี้ยก็จะเป็น NaCl ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม แต่ถ้า NaCl ที่เป็น เอ คิว ก็คือหมายความว่าไง น้ำมีน้ำผสม กับ NaCl อยู่ นะครับ ข้างบนเป็นสารละลาย ข้างล่างเป็นสารบริสุทธิ์นะครับ ก็คือเป็นสารประกอบนั่นเองนะ สวัสดีครับผม
เข้าสุด เร็วๆขัดใจแล้ว
รักไหมคะเลขาทีมอ่ะ
เดี๋ยวได้ได้ซุดจริงๆแล้ว
มาเด็กๆ ต่อไป อย่างที่พี่บอกพวกเรานะครับว่านะครับ ความเข้มข้นแบ่งเป็นกี่แบบนะ หลักๆสองแบบตัวถูกในไหน ในสารละลายกับตัวถูกในตัวทำมาดูแบบแรกนะครับ เราจะมองความเข้มข้นที่บอกถึงปริมาณตัวละลายหรือว่าตัวถูกละลายในสารละลายนะครับ มีทั้งหมดอยู่สี่แบบนะครับสี่แบบ สี่แบบนะครับนะ สี่แบบตรงนี้เนี่ยเอาจริงๆถ้ายุบจริงๆก็จะเหลือสองแบบแค่นั้นแหละนะครับนะ มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งร้อยละร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ร้อยละ ก็มองในร้อยร้อยละคือสิบกำลังสอง ถูกไหม
แบบไม่เกี่ยวกับกู
ไม่ว่า ข้อสอบจะให้มา อยู่ในสารละลายปริมาณเท่าไหร่ก็ตามถ้าถามร้อยละต้องเทียบกลับมาที่เท่าไหร่หนึ่งร้อย นึกออกไหม พี พี เอ็ม ล่ะ พี พี เอ็ม พี พี เอ็ม ย่อมาจากคำว่า part per million พี พี เอ็ม part per million
สี่ครับใช่ ไม่กล้า บางนา
นะ part per million ร้อยละก็เหมือน
แมงละมัน
part per hundred อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเป็นนิยามพี่เองนะ hundred ก็คือร้อยถูกไหม พี พี เอ็ม part per million million ก็คือหนึ่งล้านถูกไหมก็คือมองกลับไปที่สารละลายปริมาณเท่าไหร่ หนึ่งล้าน ถ้าเป็นร้อยละมองกลับไปที่สารละลายเท่าไหร่หนึ่งร้อย นะแล้ว พี พี บี ล่ะ พี พี บี ก็คือ part per billion part per billion นะครับเนาะ ก็ จะเป็น ความเข้มข้นที่มองในหลักพันล้านนะครับเนาะ พี พี เอ็ม กับ พี พี บี มักใช้รายงานพวกปริมาณสารพิษ นะ ปริมาณสารพิษที่มันมีปริมาณน้อยๆอ่ะถ้าสมมุติ เราใช้ร้อยละรายงานน่ะค่ามันจะแบบว่าไม่ค่อยสวยนึกออกไหม ไม่ค่อยสวยยังไงสมมุติว่าพี่บอกว่าเฮ้ยโรงงานแห่งหนึ่งเนี่ย ไปตรวจ บ่อพักน้ำเสียปรากฏว่ามีตัวของปรอทอยู่ ศูนย์จุด ศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเห็นไหมตัวเลขมันไม่สวย ถูกไหมถ้ามองในเปอร์เซ็นต์เขาก็เลย เอาทำเป็น พี พี เอ็ม หรือไม่ก็ พี พี บี ตัวเลขมันจะได้ทำไมจะได้ใหญ่ขึ้น นะครับนะตัวเลขมันจะได้แบบว่าไม่เป็นจุดทดจะได้ตัวเลขมันจะได้เป็นแบบจำนวนเต็ม มากขึ้นอย่างเงี้ยเนาะดังนั้นเนี่ยจำไว้เสมอว่า พี พี เอ็ม พี พี บี มักใช้รายงานพวกสารพิษสารปนเปื้อน
วงกลมบอก
นะ ดังนั้นเราอาจจะเคยเจอเนาะเวลารายงานสารพิษเนี่ยในอากาศอย่างเงี้ยหน่วยเป็น พี พี เอ็ม เป็น พี พี บี อย่างเงี้ย นะ
เดี๋ยวหา
โอเคเนาะสรุปแล้วถ้าเข้าใจร้อยละเราจะเข้าใจ พี พี เอ็ม พี พี บี ทันที เพราะว่าร้อยละแค่มองในไหน มองในร้อย พี พี เอ็ม ก็เปลี่ยนจากร้อยเป็นอะไรล้าน พี พี บี เปลี่ยนจากร้อยเป็นเท่าไหร่
ฟิสิกส์อะ
เป็นพันล้านแค่นั้นเองถูกไหมและอันต่อไปใช้บ่อยมากนะครับ เป็นความเข้มข้นนะที่มองปริมาณตัวถูกในสารละลายเนี่ยที่ใช้บ่อยมากก็คือ molarity molarity ก็คือ โมล
เสียงมันน้ำไหล
ต่อ ดี เอ็ม กำลังสามโมลต่อ
เออมันถึงน้ำตาไม่อยู่
ต่อก็คือนะครับแล้วโมลก็คือมันมันคือการหารเนาะโมลต่อ ดี เอ็ม กำลังสามก็คือโมลในหนึ่ง ดี เอ็ม กำลังสาม ข้างบนมันควรเป็นอะไรโมลอ่ะมันก็คือน่าจะหมายถึงโมลตัวอะไร ตัวถูกหรือโมลตัวละลายถูกไหมในปริมาตรสารละลายเท่าไหร่ ถูกต้อง ก็คือหนึ่ง ดี เอ็ม กำลังสาม หนึ่ง ดี เอ็ม กำลังสามก็คือเท่าไหร่
ผม
หนึ่งพัน หนึ่งพัน ก็คือเท่าไหร่กี่ลิตร หนึ่งลิตรดังนั้นโมลต่อ ดี เอ็ม กำลังสามก็เลยหมายถึงมวลตัวถูก หรือมวลตัวละลายในสารละลาย หนึ่งพัน หรือมวลของตัวละลายในสารละลายกี่ลิตรหนึ่งลิตรคือค่าเดียวกันนะครับสัญลักษณ์จะเป็นตัว M ตัวใหญ่นะครับนะเขาเรียกว่าโมลา โมลานะอีกอันจะเป็นโมแลลนะ มีใครงงไหม ไม่งงนะ ตอนนี้เราพูดถึงอะไรนะ ตัวถูกในไหน ตัวถูกในสารละลายนะครับ ตัวถูกในสารละลายนะครับนะ
พี่ปอใช้
พร้อมยัง ต่อไปนะ ร้อยละนะครับ
ไม่รู้ทอดอะไรหรือเปล่า
ฮะ
ทอดอะไรไว้หรือเปล่า ไม่ไม่ด้วย